สวัสดีครับพบกับ MEEDECH TALK ตอนที่2นะครับก็วันนี้ก็มีโอกาสมาคุยกับคุณพ่ออีกแล้วตอนนี้อยู่บ้านทุกวันก็คุยกันทุกวันเนาะ วันนี้ก็จะถามคุณพ่อว่าอยากให้คุณพ่อเล่าเนี่ยชีวิต วัยเด็กนะตั้งแต่เกิดแล้วก็ตอนที่อยู่ที่สมุยเป็นยังไงบ้างนะบรรยากาศหรือว่าผู้คนหรือว่าสภาพแวดล้อมสมัยนั้นเป็นยังไงบ้างครับ คุณพ่อครับ
สมุยสมัยก่อนก็ยัง อะไร เหมือนกับบ้านป่าเมืองเถื่อนว่างั้นอ่ะ ไม่มี น้ำไม่มีไฟไม่มีถนน ไปไหนก็ไม่ได้ไปไหนก็ต้องไปกับเรือ รถก็ไม่มี คนยังเดิน ไม่ใส่รองเท้า ถอดเสื้อเดิน ก็พอดีเรายังเด็กๆก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่แต่ว่า แม่เสียตั้งแต่อายุ5 ขวบ ก็มีแต่คนเอาใจก็รู้สึกจะเป็นเด็กที่เกเรนิดหน่อย ไม่ค่อยไป โรงเรียนมั่งหนีมั่งเที่ยวมั่งอะไรเงี้ย
รู้มาว่าพ่อเกิดจากหมอตำแยใช่ไหมครับ
ก็สมุยก็เปิดหมอตำแยไม่มีสุขศาลาก็เป็นหมอทั่วไปก็เรียกสุขศาลา
เมื่อปี78นะ2478
78ที่พ่อเกิดก็ตัวกับยายส้มเขาเรียกชื่อแกยายส้มเป็นหมอตำแย อยู่คนเดียวนั่นแหละอยู่ใกล้ๆวัดแจ้งนั่นแหละ
พ่อเกิดที่ไหนนะครับ ตรง
ที่บ้านที่หน้าทอน
ที่หน้าทอนบ้านหน้าทอน
บ้านหน้าทอนเรามีบ้านหน้าทอนอยู่ เมื่อก่อนบ้านเราไปขายของจิปาถะขายกะปิน้ำปลาขาย น้ำมันก๊าซขายผ้าขาวม้าขายรองเท้าแตะอะไรเงี้ย
หน้าทอนนี่เป็นบ้านปู่
ที่บ้านนั้นบ้านในตลาด
เป็นบ้านในตลาดก็ค้าขาย
พ่อปู่คือพ่อเป็นคนละไม แม่เป็นคนบางมะขาม แล้วก็มาตั้งร้านค้าอยู่ ในตลาดหน้าทอน เมื่อก่อนในตลาดหน้าทอนมันมีร้านใหญ่ๆอยู่3 ร้าน ร้านนายดำนายขาวนายแดง นายดำก็ดำเมืองพรหมไง พ่อของป้าเยี่ยม นายแดงก็ลุงแดง พ่อลุงแดง ที่ ลุงแดงนามสกุลรู้สึกพวกชูเชิดหรืออะไรเนี่ย แล้วก็ นายขาวก็นายขาบมีเดชเนี่ย
เราทำไมถึงเรียกปู่ขาบว่านายขาวอ่ะ
ก็ไว้มันเข้าใกล้มันเข้าบรรยากาศกันนะ
อ๋อ แล้วตอนนั้นขายอะไรบ้างครับที่บ้านหน้าทอน
เราขายทุกอย่างขายกะปิน้ำปลากระเทียมดอง น้ำมันก๊าซ อะไรผ้าขาวม้า เสื้อผ้ารองเท้าแตะขายทุกอย่าง แล้วก็บางทีก็เรามีสวนก็ปลูก ฟักเขียวมาขายอะไรเงี้ย
ได้ข่าวว่าตอนเด็กซนมากเดินไปนี่คนในหมู่บ้านต้อง
สมัยก่อน
หนีเลย
ใช่สมัยก่อน เขาไม่นุ่งกางเกงกันอ่ะเขามีลูกพรวนไงเขาเรียกลูกพรวน คาดเอวลูกพรวนก็เป็นมีเป็นหอยเป็น ตุ่มๆอะไรต่างๆเนี่ยขอคาดเอวถ้าผู้หญิงก็ใส่ตะปิ้ง
แล้วไอ้ลูกพรวนนี่คาดทำไมฮะ
คาดก็ขาดคาดเพราะเด็กๆสมัยนั้นก็คาดลูกพรวนทั้งนั้นอ่ะวิ่งไปไหนมันดังมันลุกกิ้งลุกกิ้ง
อ๋อไม่ให้คนจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน
แล้วก็ผู้หญิงก็ใส่ตะปิ้งเขาเรียกตะปิ้ง <laughs> ก็ใส่ตะปิ้ง
กับปิ้งไง
ก็คนเอาใจมากอ่ะ แล้วก็ เกเรอ่ะ ก็ เราวิ่งไปไหนก็ ที่หน้าบ้านมันก็จะมีท่อน้ำสำหรับ รางน้ำนะฝนตกก็อาบน้ำฝนกันนะเป็นหลัก น้ำฝนฝนตกตามฤดูกาลดีฝนดี ก็อาบน้ำฝนกันสบาย
แล้วพอโตมา เข้าโรงเรียนวัดแจ้งใช่ไหมครับ
ก็โตมาก็เรียนโรงเรียนวัดแจ้ง ก็มีชั้นมูลไง สมัยก่อนก็ต้องมีชั้นมูล ก่อนจะเข้าป.1ชั้นมูล อายุ9 ขวบจึงจะ ติดตารางเรียกชื่อ จึงจะขึ้นทะเบียนว่างั้นนะเพราะ เราจะเรียนช้ากว่าที่อื่น เรียนช้ากว่าที่อื่น กว่าจะติดต่อสกก็อายุ9 ขวบ ก็เลยอายุมากจึงมาเรียนกรุงเทพก็อายุมากแล้วแต่เป็นไอ้โข เด็กโขงอะเด็กโขง
แต่ตอนสมุยพ่อ <coughs> พ่อทำงานโรงน้ำแข็งด้วยใช่ไหมครับ
ก็พอโตตอนอยู่ป.4 แล้ว พี่รูนก็สำเร็จจาก จุฬาสำเร็จวิศวะจุฬา แล้วก็ เขาก็ตั้งโรงน้ำแข็ง แล้วก็มีโรงน้ำแข็งตอนนี้ ก็มีที่ตรงโรงน้ำแข็งสมัยนี้ ก็มีเป็นป่าเป็นสาบเสือเลยก็เรียกสาบเสือ มีสาบเสือ แล้วพ่อก็ไป นอนที่นั่นแหละไปถางเอาหญ้าออกทำโรงน้ำแข็งมีอยู่สัก20 ถังเลย
โรงน้ำแข็งนี่
ถังละ3 ลูก
ชื่ออะไรครับชื่อโรงน้ำแข็งอะไรมีเดชปะ
ไม่ใช่อะโรงน้ำแข็งสมุยหรืออะไรเนี่ย
อ๋อ
ชาวเกาะสมุยอะไรแบบนี้
แต่ลุงรูนเป็นคนตั้ง
ลุงรูนตั้ง
แล้วพ่อก็ช่วยทำโรงน้ำทำน้ำแข็ง
แล้วเด็กๆนะผมพี่พ่อก็เป็นเด็กเด็กก็ติดก็อยู่โรงน้ำแข็งเลยแล้วว่างั้นอ่ะเป็นเด็กลง
แล้วทำอะไรบ้างอยู่โรงน้ำแข็งต้องทำอะไรบ้างครับ
โอ้ยเยอะแยะทำทุกอย่างอ่ะ ตัดเครื่องดูเครื่องเฝ้าเครื่องทำน้ำเอาน้ำใส่ถังน้ำ ใส่ถังน้ำแข็งขึ้นน้ำแข็งเลื่อยน้ำแข็งเอาน้ำแข็งไปส่งเข็นน้ำแข็งไปส่งสะพาน ปลา เจริญแล้วตอนนั้นน่ะ เริ่มมีเรือมาจอดมีน้ำ คือน้ำเมื่อก่อนน้ำแข็งก็ต้องเอาไปจากบ้านดอน แล้วก็ใส่กระสอบ แล้วก็เอาแกลบเอาขี้เลื่อยใส่ ไป ลูกหนึ่งใหญ่ๆเนี่ยไปถึงสมุยก็เล็กแล้ว ทีนี้เราเลยตั้งโรงน้ำแข็งเพราะเรือแทนที่จะไปเอาน้ำแข็งจาก บ้านดอนก็มาแวะสมุย ก็มาเอาน้ำแข็งเรา แล้วก็พอ ก็อยู่จน ตั้งแต่เด็กๆจนพอลุงรูนเขาไปเห็น ลุงรูนกลับไปจากกรุงเทพนี่แหละเขาก็ไปสมุยบ่อย เขาก็เห็นเราอยู่โรงน้ำแข็งเขาก็กลัวไม่เรียนหนังสือ มันก็เริ่มสนุกอ่ะ พ่อขับรถเป็นตั้งแต่ป.4 อ่ะ ขับรถก็ดังเรามีรถก็ดังคันหนึ่ง รถอินเตอร์ รถ2 ตันครึ่งนี่แหละ เป็นรถอินเตอร์เพราะลุงรูนก็ขายอินเตอร์อยู่ไง เราก็ซื้ออินเตอร์ไปแล้วก็วิ่งพ่อก็ขับส่งน้ำแข็ง ตัวเล็กนิดเดียวล่ะ
แล้วที่อยู่สมัยอยู่ที่นู่น <coughs> อยู่ที่นู่นเนี่ยกินข้าวยังไงครับ
ก็หุงกินเองก็มีถ้าอยู่โรงน้ำแข็งก็มีคนงาน คนโรงน้ำแข็งคนที่ทำงานโรงน้ำแข็งหุงให้กิน ถ้าอยู่บ้านแม่ก็หุงพ่อใครญาติพี่น้องก็หุงให้กิน ก็ไม่ได้กินอะไรมากข้าวก็น้ำปลาข้าวกับไข่ ข้าวกับปลาเค็มอะไรเงี้ย
แล้วตอนเด็กๆพ่อแบบเขาเรียกอะไรมีที่ hang out มีที่เที่ยวที่ไหนแบบเด็กๆเล่นกันเนี่ยไปเล่นกันที่ไหนครับ
แล้วก็มีก็วิ่งอยู่ในตลาดนั่นแหละเล่นซ่อนหาปีนต้นมะพร้าวซ่อนอยู่บนปลายมะพร้าวบ้าง ลงทะเลบ้างไปจับปลาไป ปลาจับปูเยอะ ปูเยอะมากปลาเยอะมากลงไปแป๊บเดียวก็ได้ละ แล้วก็ มีไปขี่ม้ามีม้าอยู่ตัวหนึ่ง ของญาติกันนะ แกก็หวงเราก็ไปขโมยขี่ของแกก็ไม่ว่าแหละ ก็เที่ยวอยู่ในตลาดนั่นแหละเป็นหลัก
อืมแล้วปู่ชอบทำอะไรครับปู่ขาบ
ปู่ก็เล่นหมากรุกที่พ่อนี่เจ้าแห่งหมากรุกเล่นได้ทั้งวันทั้งคืนอ่ะสามวันสามคืน
แล้วอยู่สมุยนี่แกเล่นที่ไหนฮะ
สมุยก็เล่นที่บ้าน เล่นทั่วไปเล่น ในงานวัดสมัยก่อนถ้างานศพงานวัดอะไรก็เล่นหมากรุกกัน แล้วก็พ่อก็ไปเล่นบ้านลุงวุฒิบ้านปู่เลยบ้านปู่ของหมอ บ้านปู่ของหมอจินดา บ้านปู่หมอจินดายาวัด ยาวัดก็ นายอำเภอคนแรกล่ะ ก็ พญาราชภักดีที่เป็น
อืม
นายอำเภอคนแรก
แต่ย่าการพ่อก็ไม่ค่อยจำไม่ค่อยได้ใช่ไหมย่าการ
ก็เราตายแม่ตายแต่เด็กก็จำได้นิดหน่อย
ย่าการที่เสียเพราะว่าตอนท้อง
ท้องคนน้องคนที่
น้องคนเล็กใช่ไหม
น้องจากน้องไอ้คนที่
ต่อจากพ่ออะ
มีน้องพ่อมีน้องอีกคนหนึ่ง
ครับ
เสียไปแล้วชื่อไอ้เล็ก
ครับ
อายุปีขาน
อ๋อ
แล้วก็แล้วต่อ
อะ
แล้วคลอดลูกน้องต่อจากน้องเล็กไอ้
อ๋อก็คืออเล็กกับเกิดมาแล้วป่วยตาย แล้วก็ย่าการก็จะท้องอีกคนนึง แล้วก็เสีย
เสีย
เสีย
หมอสุขศาลา ชื่อหมออะไรหมอประกาศด้วย
อืม
เป็นหมอผู้ชายธรรมดาไม่ใช่หมอคลอดอ่ะ
อืม
ก็เลยตายถ้าคลอดกับหมอตำยา หมอตำแยคงไม่ตายหมอตำแยเพราะคลอดทั้งเกาะ
อืมแต่ย่าการ
ต้องตัดสะดือด้วยไม้ไผ่อ่ะ
อืมแล้วพ่อย่าการเสียพ่อ8 ขวบมั้งใช่ไหมฮะ
5 ขวบได้
5 ขวบ
5 ขวบ
โอเคครับก็เป็นบรรยากาศ ตอนสมัยเด็กๆนะตอนอยู่สมุยนะครับก็เดี๋ยวตอนต่อไปจะเป็นอะไรก็ค่อยดูกันอีกทีนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ